เป็นอิหยังบ่นี่ หน้าคือทรงสีเศร้าๆ มีเรื่องบ่สบายใจหยังบ่ลูก เว้าสู่แม่ฟังก็ได้เด้อ
บีมยังบ่อยากแต่งงานกับอ้ายมอดอะแม่ ฟ้า เธอว่าฉันไปดูดวงดีกว่าบ่ แบบว่าเอาดวงฉันกับอ้ายมอดน่ะไปเบิ่งว่าแม่นเนื้อคู่กันอีหลีบ่ ถ้าเกิดว่าบ่แม่นเนื้อคู่กันน่ะจะได้บ่ต้องเสียเวลา เขาว่าเราเลิกกันซะเนาะ
อิหยังก่อนนะ
เขาว่าความรักของเราสองคนมันไปต่อกันบ่ได้แล้วล่ะ
บีม
อ้าวเจ้าของกำลังคิดฮอดพอดีเลย
รดน้ำต้นไม้อยู่บ่ให้เขาซอยบ่
บ่เป็นหยังเขาโฮดเสร็จพอดีอะ เออ ปะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เออ แล้วนี่ถืออิหยังมา
อ๋อ อันเนี้ยกาแฟมังกรดำคอฟฟี่ เขาบอกว่ามันแซ่บอ่ะ เขาก็เลยซื้อมาให้แม่เจ้าของลองซิมเบิงเผื่อเลามัก
อืม อืม ปะเราเข้าไปหาแม่กันดีกว่า แม่อยู่ข้างในพอดีเลย ไป
อ้าวมด คือมาแต่เช้าแท้ลูก
สวัสดีครับแม่ พอดีว่าผมเอาของฝากมาให้ครับ
อิหยังล่ะนี่
ตัวเนี่ยเป็นกาแฟมังกรดำคอฟฟี่ครับแม่
โอ้ กาแฟมังกรดำว่าติ
ครับแม่ ตัวเนี่ยมันบ่แม่นกาแฟธรรมดาเด้ครับ มันเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพครับ มีแคลเซียม แล้วก็วิตามิน บี สาม ซอยบำรุงข้อต่อ แล้วก็กระดูกให้แข็งแรงพร้อมครับ
อืม อีหลีติ คือดีแท้ แม่น่ะแฮ่งปวดแข้งปวดขาอยู่ คันได้แนวมาบำรุงดีดีก็คือสิคักเนาะ ว่าแต่มันแซ่บบ่ล่ะ
อ๋อ ตัวนี้บ่ครับ ผมการันตีได้เลยว่าแม่ต้องมักแน่นอน มีทั้งความหวาน หอม เข้มข้น กลมกล่อม ผมว่าถูกใจแม่แน่นอนครับ
อืม มันแม่นบ่ล่ะ คันหวานน่ะแม่ก็กินบ่ได้เดะ แม่เป็นเบาหวานอยู่
บ่ต้องห่วงครับแม่ โตเนี่ยบ่มีน้ำตาล ใช้สารให้ความหวานทดแทน ไขมัน แล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับแม่ คนที่เป็นเบาหวานก็กินได้ครับ ก็ญ้อนมันดีจั่งซี้ล่ะ ผมก็เลยซื้อมาฝาก
อืม ได้ยินแบบนี้ล่ะ แม่ก็สบายใจ ขอบคุณหลายๆเด้อลูกที่หาแต่ของดีๆมาให้แม่ เออ ว่าแต่ว่าสินัดกันไปไสบ่ล่ะนี่
อ่า บ่ดอกครับแม่ ผมแค่เอาของมาฝากซื่อๆครับ แค่พอมาได้เห็นหน้าบีม พอให้มีกำลังใจเฮ็ดงานก็พอแล้วครับ
เฮ้ย จั่งแม่นหวานกันคักเนาะ
คันซั้นผมไปก่อนเด้อครับ หวัดดีครับแม่
จ้า
เจ้าของเข้าไปก่อนเด้อ
เฮ้ย สิว่าไปแล้ว อีหล่าแม่นี่ก็โชคดีเนาะ มีผู้บ่าวที่แสนดี แถมขยันทำมาหากินอีกต่างหาก เนี่ยก็คบกันมาตั้งสามปีแล้ว แม่ว่ามาคุยกันเรื่องแต่งงานได้ละล่ะ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่การงานที่ดีแล้ว แม่ว่ามันฮอดเวลาละล่ะ
จ้าแม่ บีมอะกับไอ้มอดก็ถามกันอยู่ตลอด ถ้าแม่เห็นว่ามันสมควรแล้วอะเดี๋ยวไว้บีมกับไอ้มอดจะคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งเด้อจ้า
จ้า
ว้าย แบบเนี้ยนะ ฉันก็จะต้องเตรียมโตวตัดชุดถ่าเป็นหมู่เจ้าสาวเธอเลยดีบ่
โอ้ยฟ้าอย่าเพิ่งคิดไปฮอดขนาดนั้นเลย นี่ฉันกับไอ้มอดก็ทันได้คุยกันเรื่องแต่งงานอีกอยู่
โอ้ยบีม ไอ้มอนน่ะเราบ่มีปัญหาแน่นอน เราแฮ่งจะดีใจตัว เธอหูบ่ว่าที่ผ่านมานะ ฉันน่ะ เห็นแต่ไอ้มอดแล้วนี่ล่ะ แล้วขยันขย่ออยากจะแต่งงานนำเธอปะเทื่อเนี่ยแม่เธอมาเว้าแบบนี้อะจั่งใดจั่งใดเราก็จะแต่งงานกับเธอแน่นอน
ฟ้า เธอว่าฉันไปดูดวงดีกว่าบ่แบบว่าเอาดวงฉันกับไอ้มอดน่ะไปเบิ่งว่าแม่นเนื้อคู่กันอีหลีบ่ถ้าเกิดว่าบ่แม่นเนื้อคู่กันน่ะจะได้บ่ต้องเสียเวลา
โอ้ยบีม เธอนี่ก็ยังงมงายคือเก่าเสยเนาะ เป็นหยัง เธอย้านว่าเธอกับไอ้มอสบ่แม่นเนื้อคู่กันติ แล้วถ้าหมอดูน่ะ เขาบอกว่าเธอกับไอ้มอสบ่แม่นเนื้อคู่กันอีหลีอะ เธอสิเฮ็ดจั่งใดเอา
อืม กลิ่นหอมตำดังบักคักเลย สีสันก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ อืม โอ้ย แซ่บบักคักเลย หวานหอมละมุนกำลังดีเลย แถมน่ะยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกต่างหาก แค่ได้กินก็สดชื่นแล้ว อืม แบบนี้ล่ะ ต้องให้น้องบีมซื้อมาไว้ให้หลายๆห่อละล่ะ เอ้า บีม เอากาแฟจักแก้วบ่ลูก
บ่ดอกจ้ะแม่
เป็นอิหยังบ่นี่ หน้าคือทรงสีเศร้าๆ มีเรื่องบ่สบายใจหยังบ่ลูก เว้าสู่แม่ฟังก็ได้เด้อ
แม่ คือว่า บีมยังบ่อยากแต่งงานกับอ้ายมอดอะแม่
ฮะ เป็นหยังลูก ผิดกันบ่
บ่จ้า บ่ได้ผิดกันดอก แต่ว่าบีมแค่รู้สึกว่าบีมยังบ่อยากจะแต่งงานกับอ้ายมอดน่ะ เพราะว่าบีมยังอยากจะมีชีวิตที่มันอิสระมากกว่านี้
เอาเอา คันยังบ่อยากแต่งก็บ่เป็นหยังดอกลูก คบกันแบบนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วนี่คุยกับมอดล่ะติ
ยังจ้ะแม่ บีมว่าบีมอยากจะมาคุยกับแม่ก่อนแล้ว เดี๋ยวจั่งไปคุยกับอ้ายมอดเลาทีหลังอะ
เออ แม่ว่ามอดก็คงสิเข้าใจอยู่ดอก พร้อมยามใดก็จั่งแต่งก็ได้เนาะลูกเนาะ
เจ้าของ คิดฮอดที่สุดเลยอ่ะ เจ้าของนัดเขามาเวลานี้มีเรื่องหยังอย่าบอกเด้อว่าเจ้าของอ่ะคิดฮอดเขาจนทนมาได้แม่นบ่
เออ เจ้าของ เขามีเรื่องจะบอกอะ
อืมเรื่องอีหยังอ่ะว่ามาเลยว่ามาเลย
คือว่า
อืมว่ามาโลดเขาอะถ้าฟังอยู่
คือว่า
เออเรื่องอีหยังบอกมาโลดเขาถ้าฟังอยู่
เขาว่า เราเลิกกันซะเนาะ
ฮะ เอ๊ะ อีหยังก่อนนะ
เจ้าของได้ยินบ่ผิดดอก เขาว่าความรักของเราสองคนมันไปต่อกันบ่ได้แล้วล่ะ เขาบ่อยากจะฝืนอีกต่อไปแล้วอะ เพราะสุดท้ายแล้วจุดจบของความรักเราอะ มันคงบ่ได้สวยงามแบบที่เราคิดดอก
ทำไมอ่ะ อย่าอย่าบอกด้วยว่า บีมีคนอื่นอ่ะ
บ่ บีมบ่ได้มีคนใหม่เลย
เรา เราเราเป็นอย่างเขาต้องเลิกกันน่ะทั้งๆที่ว่าเมื่อก่อนนี่เขาก็ฮักกันดีมาโดยตลอดว่าแม่นติ หรือหรือว่าเขาเฮ็ดอีหยังให้บีบ่พอใจอ่ะ บีมบีมบอกเขาได้เด้อ
เรื่องบางเรื่องอะ มันก็บ่จำเป็นต้องมีเหตุผลดอกอ้ายมอด รู้แค่ว่าบีมอยากเลิกกับอ้ายมอดตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป บีมแค่รู้สึกว่า อ้ายมอดยังบ่แม่นคนที่บีมอยากจะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันก็แค่นั้น
ทำไมอะบีม คัน บีมบ่พอใจหม้องใดบีมก็บอกเขาได้เดี๋ยวเขาก็สิปรับปรุงตัวให้แล้วแล้วเป็นหยังต้องเลิกกันด้วยอะบีม บีมบีมบ่ฮู้บ่ว่าอ้ายฮักบีมส่ำใดอะ
บีมก็ฮักไอ้มอสบ่ต่างกันดอก แต่มันก็ไปต่อบ่ได้แล้วอีหลี ที่บีมมามื้อนี้อะบีมก็แค่อยากจะมาลาไอ้มอสก็ส่ำนั้นล่ะ เอาเป็นว่า ต่อจากนี้ไปไอ้มอสเซายุ่งกับชีวิตบีมซะเด้อ ลาก่อนเด้อไอ้มอส
บีม บีม
นี่เธอเป็นบ้าไปแล้วบ่บีม ถึงขั้นจะต้องเลิกกันเลยบ่เธอบ่รู้ตนไอ้มอสแน่ติ
แล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใดล่ะฟ้า ในเมื่อเธอก็ได้ยินทุกอย่างแล้วว่าหมอดูอะเพิ่นทักว่าจั่งใด
จากที่พ่อหมอได้เบิ่งดวงชะตาของโตสองคนแล้วอะ บ่แม่นเนื้อคู่กัน
อีหลีติพ่อหมอ
แม่น ผู้ชายคนนี้ แค่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ถึงมื้อนี้สิฮักกันหลาย แต่หลังจากแต่งงานกันไปอะ พวกโตสองคนก็ต้องได้พลัดพรากจากกันคือเก่า บ่จากเป็นก็จากตาย ดวงชะตามันถูกกำหนดไว้แบบนั้นแล้ว
แล้ว มันพอจะมีวิธีแก้ไขอิหยังบ่ค่ะพ่อหมอ เพราะว่าอีบีมหมู่หนูอะมันมีแพลนจะแต่งงานกับผู้บ่าวมันเร็วๆนี้น่ะค่ะ
บ่มีทางฝืนโชคชะตาได้ดอก พ่อหมอก็บอกไปแล้วว่าแต่งก็แต่งได้ แต่แต่งไปอะก็เสียเวลาซื่อๆสุดท้าย ก็ต้องจากกันคือเก่า ที่พ่อหมอเว้าอะ อยู่ที่โตแล้วว่าสิเชื่อหรือบ่เชื่อ
บีม ฉันบ่คิดเลยนะว่าเธอจะงมงายได้ขนาดนี้ หมอดูน่ะมันก็คู่กับหมอเดานั่นล่ะ
แต่ว่าหมอดูคนนี้เขาแม่นอีหลีเดะฟ้า เวลาที่เพิ่นดูดวงให้ไผอะ มันก็จะตรงเป็นแบบนั้นตลอด บ่ซั้นเพิ่นจะดังขนาดนี้ติ
บีม แต่ว่าเธอน่ะก็ฮักไอ้มอดหลายบ่แม่นติ เธอจะทำใจได้จั่งใดถ้ามื้อหนึ่งอะเธอจะได้เลิกกันทั้งๆที่เธอยังฮักกันหลายอยู่แบบนี้น่ะ
ถึงฉันสิฮักไอ้มอดหลายส่ำใดอะ มันก็บ่มีประโยชน์ดอกฟ้า เพราะสุดท้ายแล้วอะ เราก็ต้องจากกันอยู่ดี ฉันบ่อยากให้มันฮอดมื้อนั้นอะ ฉันย้านฉันรับบ่ได้คือจั่งในมื้อนี้ เวลาที่เราจะตัดไผอะ เราตัดตั้งแต่ต้นลมอะจะดีกว่า ฉันว่าฉันขอท่าคนที่เขาเป็นเนื้อคู่ของฉันอีหลีจะดีกว่าฟ้า
โอ้ย ฉันเบิดคำสิบอกกับเธอแล้วล่ะบีม ถ้าเป็นฉันนะบ่ว่าอิหยังจะเกิดขึ้นก็ช่าง ฉันขอมีความสุขในมื้อนี้อะฉันก็พอใจแล้ว เพราะเรื่องในอนาคตน่ะมันบ่แน่บ่นอน เออ ถ้าเธอตัดสินใจดีแล้วอะฉันก็เคารพการตัดสินใจของเธอ สู้ๆเด้อเพื่อน
แม่ครับ
อ้าว มอด ว่าจั่งใดล่ะลูก คือมาตอนนี้บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานติ
ผมบ่มีกะจิตกะใจเฮ็ดอิหยังเลยครับแม่
เอ้า คือมาสภาพนี้ เป็นอิหยังลูก เว้าสู่แม่ฟังได้เด้อ
แม่ครับ มันเกิดอิหยังขึ้นครับ เป็นหยังบีมต้องบอกเลิกผมนำอ่ะ ผมเฮ็ดอิหยังผิดครับแม่ แม่พอสิบอกผมได้บ่ครับ
ฮะ อีบีมมันบอกเลิกโตตั้งแต่มื้อใด
ตั้งแต่สองสามมื้อได้แล้วครับ แม่บ่ฮู้เรื่องเลยบ่ครับ
บ่ แม่ก็เพิ่งฮู้นี่ล่ะ
ซ่างมันเถาะครับแม่ มันคงสิบ่มีประโยชน์อิหยังแล้วล่ะ เพราะว่าบีมอะเขาเลือกของเขาแล้ว ที่ผมมามื้อเนี่ย ผมก็แค่อยากมากราบลาแม่ซื่อๆครับ ผมลาเด้อครับ ผมฮักแม่เด้อ แล้วผมก็ฝากแม่ ดูแลบีมแทนผมนำเด้อครับ
ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ เดี๋ยวแม่สิไปคุยกับอีบีมมันให้ บ่ต้องห่วงเด้อ บีม บีม ออกมาคุยกับแม่ดู บีม มันเกิดอีหยังขึ้น เป็นหยังคือไปบอกเลิกมอดมัน ใส่ลองเว้าสู่แม่ฟังดู
บีมเว้าไปแม่ก็คงบ่เข้าใจบีมดอก นี่มันเป็นเรื่องของบีม แม่ให้บีมตัดสินใจเองซะเด้อ
แต่แม่ก็อยากรู้เหตุผล ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ มอดมันผิดอีหยัง
ไอ้มอดบ่ได้ผิดเลย บีมเป็นคนผิดเอง บีมผิดที่บีมเลือกที่จะบ่ไปต่อกับไอ้มอดเองแม่
แล้วก็มันเพราะอีหยังล่ะก็เว้ามาติล่ะแม่ก็สิได้เข้าใจ
บีมันไปดูดวงมาจ้ะแม่
ฮะ ดูดวงอีหยัง
ฟ้า เธอบ่ต้องเว้า เธอบ่ต้องมายุ่งนี่มันเรื่องของฉัน ใส่เธอบอกว่าเธอจะเคารพการตัดสินใจของฉันไง
บีม แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ ทุกคนต้องรับรู้และก็ร่วมกันตัดสินใจบ่แม่นจะปล่อยให้เธอน่ะงมงายแล้วก็คิดเองเออเองไปคนเดียวแบบนี้
ฟ้า เว้ามาเลยลูก ว่าอีบีมน่ะมันไปเบิ่งดวงอีหยังมา
คือจั่งซี้จ้ะแม่
ฟ้า เธอบ่ต้องเว้าดอก เดี๋ยวฉันเป็นคนเว้าเอง คือจั่งซี้จ้ะแม่ บีมอะไปดูดวงเรื่องบีมกับไอ้มอดมา แล้วหมอดูเพิ่นก็ทักว่าบีมกับไอ้มอดบ่แม่นเนื้อคู่กันอีหลี ต่อให้เราสองคนแต่งงานกันไป จั่งใดก็ต้องจากกันอยู่ดี บ่จากเป็นก็จากตาย
แล้วมึงก็เลือกที่สิเลิกคบกับผู้ชายที่มึงคบมาสามปี เพราะคำทำนายของหมอดูนี่นะ หมอดูคนนั้นมันเป็นไผ พาแม่ไปในนะแม่สิไปเตะปากมันเบิ่งนี่
แม่ แต่ว่าหมอดูคนนั้นเพิ่นแม่นอีหลีเดะ
ถ้ามันทำนายแม่นขนาดนั้นน่ะ ให้มันทำนายมาเลย เลขน่ะมันสิออกโตใดแน่ มึงน่ะไปขอรางวัลที่หนึ่งมาเลยหกโตให้แม่เบิ่ง คันมันถูกซุโตนี่ แม่จังสิเชื่อ เห็นบ่ มันบ่มีอีหยังสิแม่นขนาดนั้นดอก หมอดูมันก็คู่กับหมอเดานั่นล่ะ คันมันหูอนาคตคนขนาดนี้น่ะ มันคงบ่มานั่งทำนายชีวิตคนเพื่อแลกเงิน ป่านนี้น่ะมันคงรวยล้นฟ้าไปแล้วล่ะ
แม่นฟ้าก็คิดคือจั่งแม่นั่นล่ะ แต่ว่าฟ้าก็บอกบีมแล้ว เตือนบีมแล้ว แต่ว่าบีมก็บ่ฟังฟ้าเลย
อีบีมน่ะมันหัวอ่อน แม่น่ะเคยบอกมันแล้วแต่มันบ่เชื่อ มันน่ะไปงมงายอีหยังก็บ่ฮู้ มึงเป็นหยัง มึงคือบ่เชื่อแม่แน่ แล้วการที่มึงไปบอกเลิกกับบักมอดมันแบบนั้นน่ะ มึงบ่คิดติว่ามันสิทุกข์ทรมานใจส่ำใด ชาตินี้มึงสิหาคนดีๆแบบนี้ได้จั่งใด คนที่ฮักมึงหลายคือบักมอดนี่ มันบ่มีดอก โอ๊ย แม่ละงึดมึงอีหลี
แม่ แม่ว่าบีมตัดสินใจผิดอีหลีติ บีมก็แค่บ่อยากจะให้มันเป็นคือจั่งที่หมอดูเพิ่นทักก็แค่นั้น
คันมึงบ่อยากให้มันเป็นคือคำทำนายน่ะ ต่อไปอ่ะ มึงก็อย่าไปดูดวงอีกก็แค่นั้น หมอดูที่มีจรรยาบรรณน่ะ เขาบ่มานั่งทำนายเฮ็ดให้ชีวิตครอบครัวคนอื่นเขาแตกพังพินาศแบบนี้ดอก มึงจำไว้
แล้วบีมจะเฮ็ดจั่งใดต่อดีอะแม่ ป่านเนี่ยไอ้มอดน่ะคงจะเสียใจหลาย ไอ้มอดเลาคงจะบ่ให้อภัยบีมอีกแล้วล่ะ
ไผว่าอ้ายสิบ่ให้อภัยบีมล่ะ บีมคิดไปเองหรือเปล่า
ไอ้มอด
บีม บีมรู้บ่ว่าอ้ายอะกินบ่ได้นอนบ่หลับเลย ตั้งแต่ที่อ้ายรู้ว่าอ้ายสิเสียบีมไป อ้ายอะรักบีมหลายแรง จนอ้ายบ่ได้เผื่อใจไว้เลยว่าวันหนึ่งเราต้องเลิกกันจั่งซี้ บีม เป็นหยังบีมคือบ่บอกอ้าย ว่าบีมสิเลิกกับอ้ายด้วยเหตุผลไร้สาระแบบเนี้ย บ่ซั้นอ้ายสิบ่ยอมให้บีมอะเลิกกับอ้ายเด็ดขาด
ไอ้มอด บีมขอโทษอ้ายอีหลี ไอ้มอดให้อภัยบีมได้บ่
บีม อ้ายอะบ่เคยเครียดให้บีมเลยเดะ อ้ายอะดีใจด้วยซ้ำที่บีมอะกล้าบอกความจริงกับซุคน บีม เรากลับมารักกันใหม่ซะเนาะ
บีมฮักไอ้มอดเด้อ
อ้ายก็รักบีมคือกัน
นี่ล่ะนะ ความสุขอยู่ตรงหน้าแท้ๆ ยังคิดสิโดดข้ามไปคิดฮอดความทุกข์ในอนาคตเสย ทั้งๆที่ก็ยังบ่รู้เลยเดะว่าเรื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือบ่เกิดขึ้น แม่ ฟ้าเชื่อบักคักเลยเดะแม่ ว่าคนสองคนน่ะ ถ้ามันฮักกันอีหลีอะ มันคงจะบ่มีทางปล่อยมือไปจากกันได้แน่นอน หรือว่าถ้าสักมื้อใดมื้อหนึ่งอะ มันจะต้องจากกันอีหลีอะ มันก็คงจะเฮ็ดอิหยังบ่ได้ดอก นอกจากทำใจ แม่นบ่แม่ว่า
แม่นจ้ะลูก ชีวิตคนเราน่ะมันสั้น อยู่กับความสุขในแต่ละมื้อก็พอแล้ว อย่าไปคิดอิหยังหลาย
จ้าแม่
ครับแม่
มาเด้อฮักแท้แม่นเจ้าสิลอยหลุดไปอยู่ทางใดให้โง่โค้งมาสู่คิงอยู่นำเนื้อนำโตอย่าเอาโอเที่ยวทลาไปทางใหม่หน้าผาเก่ายังขาดผู้คอยเจ้าจนล่าลอยคันพ่อฮักแท้คักคักสิเฮ็ดดีนำสู่อย่างให้สมประสงค์ความคิดเข้าข้างทอโชคชะตาสิฮักไผก็บ่มีค่า รู้ตนผู้บาดเจ็บได้ บ่
กินอะไรอ่ะ เออ นั่นสิ หอมเตะจมูกมากเลยอ่ะ
อานี่ ฉันให้
มอบสิ่งดีๆให้กันได้ง่ายๆ ด้วยมังกรดำคอฟฟี่ มังกรดำคอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จเพื่อสุขภาพ มีแคลเซียม และวิตามิน ดี สาม ช่วยบำรุงกระดูกและข้อต่อให้แข็งแรง ประสานด้วยอาราบิก้าเกรดพรีเมียม ให้คุณได้สัมผัสถึงความหอม นุ่มละมุน รสชาติกลมกล่อมในซองเดียว ที่สำคัญน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มังกรดำคอฟฟี่ มิตรภาพดีๆ เกิดขึ้นได้ทุกวัน